พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วก็เล่าเลยครับ
วันหนึ่ง
นั่นแหละแล้วพอผมเข้าห้องไปใช่ปะ
อืม
ผมเจอตั๊กแตนเต้นอัลฟากัมมิดาอยู่อะพี่
คือเสียงเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันไม่เกี่ยว
อ่าโอเคงั้น
ใช่เสียง
เล่าต่อครับเล่าต่อครับอีกอีกอีกสักท่อนได้ไหมอันนี้เราไม่เจ็บคอจริงๆใช่ไหมเราไม่เจ็บคอจริงๆใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
คือเสียงเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมอ่าขออีกสักเพลง อีกสักท่อน
คุณก็แซวมองที่เขานั้นเปลี่ยนไป But maybe be alone เพราะจะผมจะปลอบใจ Just want you to know อาจจะไม่ The so baby
เพื่อน เพื่อนผมบอกเพื่อนผมอยู่ฝั่งนู้นครับ เพื่อน ผมอ่ะมันมันจะ พ่อมันนะครับแพ้ไป อะไรนะครับ ไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้พูดเลยครับอันนี้บอกบอกจังหวัดได้ไหม
ก็เป็นแบบ
จังหวัด
ชิซูโอกะค่ะ
ชิซูโอกะนะอ่าโอเคต่อเลยครับ
พอลงมาจากบันไดนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งก็เจอ ผี Skibidi Toilet
เจอประสบการณ์จริง
อ่าอันนี้คือเสียงของเราจริงๆใช่ไหมไม่ได้ดัดไม่ได้อะไรเนาะ เสียงเราจริงๆนะ
ไม่ได้ดัดค่ะ
โอ้มีคนบอกว่าสิบสิบเลยหมายถึงเสียงอ่ะสิบสิบเลยมีคนบอกนะ อ่า เราสวัสดีครับ เขาไม่ได้กดเข้า Minecraft นี่หว่า ฮัลโหลสวัสดีครับห้า สี่ สาม
ตลกดี
ฮะ
ตลกไหนวะไม่ต้องดูไว้ตาย
มันกันอย่างนี้แหละไม่รู้อะไรกันพวกมึงน่ะ อีห่านี่ก็เหลือเกินนะ
ผิดไปแล้วขอโทษ
ผมผมชอบเมียเขาทำไงอะพี่เมียชาวบ้านนะพี่
เมียชาวบ้านเหรอ
ครับพี่
น้องอย่าทำเลยมันบาป กาเมเขาห้ามลักทรัพย์ เข้าใจไหม กาเมเขาห้ามลักทรัพย์แต่ถ้าอยู่ในวัดก็ไม่เป็นไรอ่ะเคยได้ยินปะ
เคยเคยครับพี่
เออ นนท์วันนี้มีอะไรอยากถามพี่น้อง
อ๋อก็คือ ผมไม่มีตังค์ครับขอตังค์สักร้อยได้เปล่าครับ
เฮ้ยน้องอะไรข้างหลังอ่ะ
ผมเป็นไอเนี่ยครับพี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรอะ โรคโรค เลิศเลิศหล่อไม่ได้อะ
อะไรนะ
เลิศเลิศหล่อไม่ได้
ลดความหล่อไม่ได้
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เลิศหล่อเลิศหล่อพี่
ลดหล่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เลิศหล่อ
เหลอเหรอ น้องพี่ไม่เข้าใจอ่ะพูดใหม่ดิ
เลิศเลิศเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเติร์ดครับเติร์ด
น้องเติร์ดนะ
ครับ
เติร์ดไปทำอะไรในโอ่งอ่ะตอนเนี้ย วันนี้มีอะไรอยากถามพี่ครับ
คือคือผมผม คือคือพี่ใช่นนทกหรือเปล่าครับ
นนทกอะไรน้องโอ้ไปไปไปซะ
คือ คือ
อ่าอ่าอ่าใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
พี่ พี่ชอบลุงตู่ไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่
น้องน้องน้องโดดร่มอยู่เหรอ
ใช่ครับพี่ตอนนี้กำลังลงสนามพี่
เอ่ออันอันอันนี้ผมขอแบบสิบแปดบทนิดนึงได้ไหมครับพี่คือผมอยากจะถามจริงๆอะครับ
พี่กลัวโดนแบนอ่ะน้อง
เออโอเคงั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ไม่ใช่พี่โดนแบนนะเราอ่ะจะโดน TikTok แบน แล้วถ้ามันสิบแปดบวกใช่
อ๋อ
เพราะ TikTok มันละเอียดอ่อน
เอองั้น
เอาคำถามอื่นดีกว่าพี่แนะนำ
ผมก็ถามพี่ได้ไหมครับว่าว่า เมื่อไหร่พี่จะเลิกเกย์อะครับ
เฮ้ยรู้งี้ให้มันถามสิบแปดบวกให้มันโดนแบนก็แล้วเรื่องแล้วเนี่ยโอ้
พรุ่งนี้วันเกิดผมครับอวยอวยพรให้ผมได้ไหมครับ
อ่าขอให้น้องโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะ เวลาเป็นที่รักที่สนใจของทุกๆคนนะเวลาหมาหมามันเยี่ยวอยู่ก็หันมามองน้องนะเพราะน้องเป็นจุดสนใจนะน้องนะเวลาปลาดุกมันจะชนเขื่อนมันก็ยังไม่ชนนะเพราะว่ามันต้องมามองน้องก่อน นะขอให้มีความสุขความเจริญนะครับน้องคิดสิ่งใดหวังสิ่งนั้นนะครับผมขอบคุณครับ กัดกัดมีอะไรจะถามพี่ครับ
คือผมอยากรู้ว่าพี่ผมว่าผมจะเลิกเจ้าชู้ยังไงอะพี่
เลิกเจ้าชู้
ใช่พี่
น้องก็รักเดียวใจเดียวดิครับน้อง
ผมทำไม่ได้อะพี่
น้อง เจ้าชู้จุดจบคือการไม่เหลือใครนะน้องฟังคำพี่ไว้
โอ้ย โอเคเลยพี่
เออ
ขอบคุณครับพี่
เจ็บแต่จุกอ่ะเคยได้ยินไหมน้อง
ครับพี่
เออ ฮัลโหลสวัสดีครับชายโบ๊ท
ซอยซอยนำแต่แต่นำแต่แต่เป็นทับไปทาง สับไงชาวบ้านอยากให้ลูกผัวฝรั่ง ครั้งแอบไปสาว
ห้า สี่
ทีเนี้ยแม่งมีกลิ่นแบบกลิ่นตุ่ๆอะพี่กลิ่นแบบเป็นเหม็นคาวอะพี่เนี่ยออกปะ
อืม
เออสักพักแม่งมีน้ำสีแดงๆค่อยๆไหลออกจากช่องประตูด้านล่างอะพี่
ห้องเราอะนะ
ก็คือ ใช่พี่ โคตรน่ากลัวตอนนั้นน่ะ ผมก็แบบเชี่ย ผมก็เอาผ้ามาเช็ดเว้ยแม่งแบบเป็นน้ำสีแดงๆอ่ะเหมือนเหมือนเลือดเลยพี่ แล้วคือแม่งแบบโหตอนนั้นสะเทือนใจเรามาก ผมก็ใจดีสู้เสือเราจะเปิดประตูห้องไงพี่
อืม
ตอนนั้นแบบเราเปิดไปปุ๊บ เรา ไม่เจอคนไม่เจออะไรเลยพี่
อืม
แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าคือ มันมีเพื่อนเราอะ ซื้อแกงมัสมั่นแล้วมาแขวนเอาไว้ มันก็หล่นแตกอะพี่มันก็ไหลเข้าห้องผม
อืม
มันคือตอนนั้นผมไปซ้อมบอลใช่
เออ
ไปซ้อมบอลแล้วเนี่ยผมกำลังจะเตะบอลเว้ยแล้วมันมีน้ำมันมีหมาตัวหนึ่งเว้ยวิ่งมาเตะบอลเพื่อนผมเว้ย วิ่ง
แล้วก็คนที่เขามาอยู่เขาก็บอกว่า เจอผีอะไรเงี้ยพี่แบบว่าผีคนถือแบบ ถืออุ้มหมาพี่เพราะว่าลุงแกตีหมาแล้วก็กินหมาบ่อย <laughs> แล้วพอเจอเหมือนเขาเจอผีลุงตีใช่ไหมพี่
อืม
<laughs> เขาเลยชวนมากินเหล้าด้วยผมกับลุงตีเลยนั่งกินเหล้าด้วยกัน
เดี๋ยวนะเชิญผีลงตีมากินเหล้าด้วยนะ
แบบผมยาวๆผมแบบ ผมแบบเกิน
น้อง น้องอยากกระแทกเสียงใส่ไมค์ได้ไหมมัน
หนูอยากเป่าเพลงนึงให้พี่ฟังมากเลยค่ะแบบจากใจเลย
อะไรนะเป่าเพลงหนึ่ง
ใช่เป่า recorder ค่ะแบบอยากเป่าให้พี่ฟังเพลงนึง
อ่ะ ชอบ stream พี่เลยอยากเป่า เป่าพี่มากงั้นก็
เป่าคุยเป่าคุย
เห็นตัวเป็นๆเลยครับ เงาเลยครับ
ใช่เหรอ
ถือ ลากโซ่ด้วยครับลากโซ่
ลากโซ่ด้วยเหรอ มีคนถามอ่ะคนที่ลากโซ่นี่ใช่เอนโซไหม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ไม่ใช่ครับ
น้องอ่า ไททานิกใช่ไหม
พี่หนูใจสั่นอ่ะ
ไททานิกใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เออพี่กำลังจะไปจุ๊บกับ รถเลยตะเกีย